สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่าน ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของประเทศไทย นั่นก็คือ พระนารายณ์ราชนิเวศน์ที่จังหวัดลพบุรีนั่นเองครับ สำหรับพระนารายณ์ราชนิเวศน์เป็นพระราชวังโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2209 มีพื้นที่ 41 ไร่ด้วยกันนะครับ เมื่อเราเดินเข้าประตูทางเข้ามานะครับ ทางด้านขวามือก็จะมีจุดที่จะซื้อบัตรจำหน่ายบัตรค่าเข้าชมครับ
คนเดียวครับ
หลังจากที่เราซื้อบัตรค่าเข้าชมแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีป้ายแสดงรายละเอียดข้อมูลต่างๆ ภายในบริเวณพระนารายณ์ราชนิเวศน์ครับ ส่วนทางด้านขวามือก็คืออาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับ ต่อมาเราก็เดินไปตามถนนนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ เรียกว่าเขตพระราชฐานชั้นนอก ทางด้านซ้ายมือที่ทุกๆท่านเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตึกอาคารสมัยก่อนนะครับ รวมถึงจะมีอ่างเก็บน้ำประปาด้วยครับ อาจจะยังมองไม่ชัดครับ เดี๋ยวตอนท้ายๆผมจะพาเดินวนไปชมครับ บริเวณนี้มองเห็นเหมือนช่างกำลังจะมีการปรับปรุงสถานที่ มีลักษณะเหมือนจะจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ต่อมานะครับ เราก็เดินผ่านประตูซุ้มกำแพงเข้ามาบริเวณเขตพระราชฐานชั้นกลางนะครับ ด้านหน้าที่ทุกๆท่านมองเห็นก็คือพระที่นั่งจันทรพิสารครับผม มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมากเลยครับ ผมได้เดินย้อนออกมาบริเวณเขตพระราชฐานชั้นนอก ตรงนี้เรียกว่าหมู่ตึก 12 ท้องพระคลังครับ ต่อมานะครับผมก็ได้เดินผ่านซุ้มประตูกำแพงเข้าไปเขตพระราชฐานชั้นกลางอีกครั้งหนึ่งครับ ด้านหน้าที่ทุกๆท่านเห็นนะครับ เรียกว่าพระที่นั่งดุสิตธัญมหาปราสาทครับผม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงใช้สถานที่แห่งนี้ในการเสด็จออกรับคณะราชทูตของต่างประเทศครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมภายในอาคารและบริเวณโดยรอบครับ ด้านนอกอาคารทางด้านซ้ายมือครับ และฝั่งนี้เป็นด้านฝั่งขวาของอาคารครับ ต่อมานะครับเราก็เดินผ่านซุ้มประตูกำแพงเข้ามาบริเวณเขตพระราชฐานชั้นในนะครับ อาคารทางด้านขวามือนะครับก็คือพระที่นั่งสุทธาสวรรค์นะครับ ซึ่งพระที่นั่งสุทธาสวรรค์แห่งนี้ เป็นสถานที่เสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองครับ ตรงนี้จะมีการเตรียมความพร้อม ในการจัดงาน ผมได้เดินเข้าไปถาม เจ้าหน้าที่นะครับ ทราบว่าในระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2567 จะมีงาน แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะครับ ซึ่งจังหวัดลพบุรีจะจัดงานขึ้นทุกๆปีนะครับ ผมได้เดินย้อนออกมาทางด้านหน้านะครับ อาคารที่ทุกๆท่านเห็น เรียกว่าตึกพระเจ้าเหาครับ บริเวณตรงนี้จะมี การเตรียมจัดงานนะครับ จะมีซุ้มแคร่ไม้ไผ่จัดไว้ด้วยนะครับ บริเวณด้านนี้จะมีการจัดแสดงแสงสีเสียง โชว์ให้แขกที่มาร่วมงานได้ชมกันครับ ส่วนตึกที่ทุกท่านเห็นเรียกว่าตึกเลี้ยงรับรองแขกเมืองนั่นเองครับ น่าเสียดายเป็นอย่างมากครับที่ผมมาก่อนวันจัดงานนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านนะครับ แต่งชุดไทยมาเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชกันเยอะๆนะครับ สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้แล้วนะครับ และหากท่านใดชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ และกดติดตามช่องให้ด้วย ขอบคุณและสวัสดีครับ